สบายดี สวัสดีจ้า พบกันอีกแล้วเนาะกับสาวหนูนา ช่องสาวหนูนาพาเพลินพาแซ่บนั่นเองเนาะค่ะ ค่ะ มื้อนี้สาวหนูนาก็มีเมนูแซ่บๆ มาให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งได้เห็นอีกเนาะค่ะ นั่นก็คือนึ่งไก่บ้านเนาะจ้า มื้อนี้พ่อสาวหนูนาเพิ่นว่า อีหล่าไปตลาดดู พ่ออยากกินนึ่งไก่ว่าซั่น สาวหนูนาก็เลยไปตลาดเนาะ ได้ไก่มาสองตัว นึ่งไก่ก็ไว้ให้พ่อตัวหนึ่งเนาะ สาวหนูนาก็เอามากินตัวหนึ่งเนาะ กับข้าวยามแลงเฮาค่ะพี่น้อง นี่แหละ นึ่งไก่บ้าน แล้วก็แจ่วหมากนาวเนาะ หรือว่าแจ่วหมากเผ็ดดิบใส่หมากนาวจักหน่อยเนาะ แล้วก็ผักมีซี่ซ้อมหลายๆ อย่าง หมากแตงเอย ผักสลัดเอยเนาะ แล้วก็ที่ขาดบ่ได้ก็คือข้าวเหนียวฮ้อนๆ เนาะ นี่แหละ อีแม่นึ่งหอมๆ ให้กินเนาะ จ้ะ มากินข้าวไปพร้อมกันจ้า เบิ่งดูไก่ก็เป็นตาเปื่อยอยู่ดอก นึ่งบักโดนๆ เนาะ นึ่งจนมาเกือบไฟไหม้หม้อ มาเด้อ มากินนำกันเด้อ เดี๋ยวมันสั่งมาสีกก่อนเนาะ โอ้ย เพิ่นว่าไก่แจ้ว่าซั่น สาวหนูนาไปเห็นเนาะ ซื้อสองตัว เอ้า ไก่คือตัวน้อยแท้ เพิ่นว่าไก่แจ้ เพิ่นว่า มีไข่พร้อมเด้ค่ะ ไข่อ่อนๆ เป็นตาแซ่บ จึ๊บ นี่ โอ้ย ขออนุญาตใช้มือเด้อ เนาะค่ะ นี่ขาไก่ ฉีกเนาะ แซ่บ หอม หอม หอมพริกไทย หอมหัวข่า หัวขิงเนาะ แซ่บ สาวหนูนามา ไปตลาดมาฮอดก็มาหมักเฮ็ดเอาเนาะ มักแบบใดเฮาก็ปรุงรสตามใจเฮาเนาะ ก็นึ่งโดนเติบอยู่เด้ค่ะ เปื่อยยังบ่เปื่อยคักปานใดเนาะ นี่ ข้าวเหนียวปั้นใหญ่ๆ มีไข่ ยามแลงแบบนี้แมงวันก็มี ไข่ ไข่ไก่ สองตัวมีไข่ทั้งสอง เขาจะว่าไก่แจ้ โอ้ยแมงวัน เนาะ ไข่ฮ้อนนี่ จ้ำแจ่วส้มเข้าไป แซ่บ มักแตงไทบ้านเรา มันสิอ่อน มื้อนี้อาจสิเสียงดังจักหน่อยเนาะ พอดีทางบ้านเพิ่นเอาดินเข้าวัดเนาะ ผู้เพิ่นขนดินเข้าวัดบ้านเรา เนื้อแน่นๆจ้ะ หอมมัน ใส่ซานา เติมน้ำนึ่งไก่เนาะ สดร้อนๆ สดเอา นึ่งร้อนๆหอม หอมเครื่องเทศ ผู้ใดมักแบบใดก็ปรุงตามรสชาติที่เรามักเนาะ สาวหนูนาใส่หัวสิงไค แล้วก็หัวข่า หัวสิงไค แล้วพริกไทยอ่อน กระเทียม ใส่มะเขือหน่อยหนึ่ง มักปรุงตามรสชาติเราเลย เป็นนอกเป็นนัว รสดอกรสดีก็ใส่ไป ให้มันหอม มันหอย สิแม่นถืกไก่หยาบ นึ่งโดนขนาดนี้ยังบ่เปื่อยคัก ใช้มือกินแบบนี้แหละเนาะ มันค่อยแซ่บ พุ่นพี่น้อง ตับเนาะเนี่ย ตับ อันนี้ไข่ ก้อยไข่ ตอนแรกสาวหนูนาบ่ฮู้มันมีไข่เนาะ คั่ว จกเข้าไปจนแตก แตกลูกหนึ่ง นี่เลย เนาะ ไข่ ตักมันเนาะนี่เนาะ ใส่แจ่วส้มเข้าไป อันนี้ตับ ตับไก่ ของมัก แต่น้อยก็บ่ได้กินก็บ่ยอม ญาติตับกัน อู้ แมงวันหลายแท้ แซ่บพี่น้อง มากินกับสาวหนูนาเด้อ <coughs> แดดกำลังลงนะ กำลังส่องตา ค่ำนี้ผู้ใดยังบ่ฮู้สิกินข้าวแลงกับหยังนี่แหละ มาเบิ่งสาวหนูนาแล้วก็เฮ็ดกินเลยเด้อ นึ่งไก่บ้านเนาะ นึ่งไก่บ้าน ไก่บ้านไก่แจ้ ตำแจ่วส้มเนาะ อันก้นไก่ เอาอันนี้ออกก่อน ก้นไก่ มันๆ นี่ก้นไก่ แมงวันคือหลายแท้บุญเนี่ย นี่ปีกไก่ ขออนุญาตใช้มือเนาะ อุ้ย พุ้นน่ะ เนื้อไก่ เนื้อไก่ขาวจุนพูนเลย จ้ะ ครับ ซดน้ำนึ่งไก่ แซ่บหอม มันเสียงอ่อน หนังไก่แซ่บ เนื้อไก่สีขาวจุนพูน แซ่บ ปีกไก่เนาะ ห้านิ้วเปื้อนหมดแล้ว คือไก่หยาบ สาวหนูนานึ่งประมาณ 2 ชั่วโมงได้ เป็นไก่แจ้ น่าจะถืกไก่หยาบ เพราะว่าปกติแล้วเรานึ่ง 2 ชั่วโมงไก่เราน่าจะเปื่อย แมงวันก็เริ่มมาละ ค่ายแรงก็ได้ หมักแตงหวานหวาน หมักแตงแถวบ้านเรา เขาจะปลูก เขาจะมาเลาะขายเนาะ เสียงนก อากาศมื้อนี้ฮ้อนฮ้อนพี่น้องบ้านเรา สิหมดหน้าหนาวแล้วบ่ สาวหนูนาว่า มันฮ้อนพิลึกนะ ฮ้อนมันแบบว่า ปานสงกรานต์ ฮ้อนอีหลีหรอ หนังมันอะ กินหนังมัน แซ่บ สาวหนูนามักกินหนังไก่ ทอดหนังไก่ก็กินกับตำบักหุ่งก็แซ่บ ว่าแล้วก็คิดอยากอยู่เด้ ตำบักหุ่งก็ได้ กินยามใดก็ได้บ่เบื่อเนาะ ไก่ แซ่บหลายพี่น้อง ไก่ตัวหนึ่งจนสิหมดละ ผู้เดียวกิน <laughs> สมอยากพี่น้อง ไก่ตัวนึงสาวหนูนากินคนเดียวจนหมดเลย <laughs> ไปตลาดได้มาสองตัวเนาะ พ่อว่า โอ้ พ่ออยากกินนึ่งไก่ว่าซั่นเด้ สาวหนูนาก็จัดให้เนาะ คนละตัวก็พอเนาะ นึ่งฮ้อนๆ กินฮ้อนๆ ไก่บ้านเฮ็ดหยังก็แซ่บเนาะ บ่ว่าแต่นึ่งดอก ปิ้งก็แซ่บ เดี๋ยวมื้อหน้าสาวหนูนาสิมาปิ้งไก่สูตรทาปลาแดกให้เบิ่งเด้อ แซ่บ พี่น้องหลายคนอาจจะเคยกินเนาะปิ้งไก่ แต่ว่าปิ้งไก่สูตรทาปลาแดก สาวหนูนาเชื่อว่าผู้ใดกินแล้วสิติดใจ เดี๋ยวคราวหน้าก่อนหน้าตาเป็นจั่งใด เดี๋ยวสาวหนูนาสิเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งเด้อ บางคนก็สิเข้าใจว่าปิ้งไก่และปลาแดกธรรมดาทา มันบ่แม่นเด้ มันก็ต้องมีเครื่องปรุงใส่เนาะ มักแบบใดแบบใดปรุงใส่เพิ่มรสชาติให้มันแบบหอมแซ่บเนาะ คันทาแต่ปลาแดกซื่อๆ ก็ผู้ใดก็เฮ็ดเป็นหมดเลยเนาะ มันต้องมีสูตรของไผของลาว สูตรมาแต่บ้านเกิดสาวหนูนาพุ้นเด้ ปิ้งไก่ทาปลาแดก หัวไก่ อันนี้พอแล้วเนาะ หัวกลาง แซ่บ มันแต่งขี้ไก่ ทำเป็นไงแมงวันก็ยังมา แต่มันจะกลิ่นหอมนึ่งไก่ แซ่บ <coughs> ไก่ตัวหนึ่งพี่น้อง หมดเนาะ ข้าวเหนียว จ้า อิ่มแล้วพี่น้องเฮาบัดนี้ จั่งใดสาวหนูนาก็ฝากพี่น้องเฮาช่วยกดไลค์กดติดตามสาวหนูนาเด้อค่ะ ช่องสาวหนูนาพาเพลินพาแซ่บนั่นเองเนาะ จ้า เดี๋ยวติดตามเบิ่งว่าคลิปต่อไปเนาะ สาวหนูนาสิมีเมนูอันใดแซ่บๆ มาพี่น้องเฮาได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้สาวหนูนาเด้อ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เนาะ เจอกันคลิปต่อไป สบายดี สวัสดีจ้า